สวัสดีครับผมนายภานุวัฒน์ กล้าประจันทร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เลขที่ 15 ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายทฤษฎีกรดเบสอาร์เรเนียสและอธิบายโจทย์เบสแก่ 1 ข้อครับ ไปกันเลยครับ ทฤษฎีกรดเบสอาร์เรเนียสนะครับ มีอยู่ว่าอะไรก็ตามที่จะเป็นกรดจะแตกตัวได้เป็นโปรตอนหรือไฮโดรเจนไอออนหรือไฮโดรเนียมไอออน อะไรก็ตามที่เป็นเบสจะแตกตัวได้ไฮดรอกไซด์ไอออน โดยที่กรดนะครับจะมีรสเปรี้ยวนะครับ เบสจะมีรสฝาดรสขม แล้วก็ลื่นมือ ตัวอย่างกรดนะครับไฮโดรคลอไรด์นะครับ แตกตัวได้เป็นไฮโดรเจนไอออนบวกกับคลอไรด์ไอออนนะครับคลอรีนไอออนนะครับ เบสนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์แตกตัวได้เป็นโซเดียมไอออนบวกกับไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ ตัวอย่างโจทย์นะครับ สารละลายของเบสแก่เข้มข้น 0.2 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตร 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีไฮดรอกไซด์ไอออนกี่โมลนะครับ โดยเริ่มจากนำเบสแก่ที่กำหนดให้นะครับ มาแตกตัวได้เป็น M บวก2นะครับ บวกกับไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ เราจะทำการดุลสมการนะครับ โดย M เนี่ยมี2ประจุนะครับ แล้วทีนี้ซึ่งเป็นประจุบวก แล้วไฮดรอกไซด์ไอออนเป็นประจุลบ ต้องการเอามาลบเมื่อจะได้เป็นประจุให้มันเท่ากันฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือใส่ 2 เข้าไปนะครับ เมื่อบวก 2 กับลบ 2 กลายเป็น 0 นะครับ สมการนี้จึงดุลกันนะครับ M ไฮดรอกไซด์ห้อย 2 นะครับ จะมี 1 โมล แล้ว M บวก 2 นะครับ จะมี 1 โมลไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ จะมี 2 โมลเป็น 2 เท่าของไอ้ฝั่งซ้ายนะครับ แล้ว ปริมาตรและโมลนะครับ ฝั่งซ้ายมี 0.2 โมล M บวก 2 มี 0.2 โมลนะครับ แล้วไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ จะมี 2 เท่าของ M นะครับ เพราะว่ามันห้อย 2 นะครับ แล้วจำนวนโมลของไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ จะเท่ากับโมลส่วนลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ ก็คือ 0.4 โมลของไฮดรอกไซด์ไอออนลบนะครับ ส่วนด้วย 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราต้องการตัดลูกบาศก์เดซิเมตรออก ขอกำหนดมาให้ปริมาตรก็คือ 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราจะแปลงเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ เป็นลูกบาศก์เดซิเมตรจะเท่ากับ 1 ลิตรนะครับ 500 ส่วน 1,000 ก็เท่ากับ 0.5 ลูกบาศก์เซนติเมตรทำการ factor เท่ากับ 0.2 โมลไฮดรอกไซด์ไอออนครับสำหรับการนำเสนอเบสแก่นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ